สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ Wynyard Wharf นะคะ ในเมือง Auckland นะคะ ค่ะนี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ เวลาประมาณสี่โมงเย็นของวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ตะวันก็คล้อยต่ำนะคะ ด้านนู้นนะคะ ฝั่ง North Shore นะคะ ค่ะ อากาศวันนี้สดชื่นมากๆค่ะ ค่ะนี้ก็เป็นที่จอดเรือนะคะคุณผู้ชม ที่จอดเรือตอนนี้ไม่มีเรือตรงนี้นะคะ แล้วก็มองลงไปทะเลนะคะ ก็จะเห็นนู่นเรืออยู่ตรงนู้นนะคะ สองลำนะคะที่มองเห็นนะคะ อันนี้คือหนึ่งลำนะคะ หนึ่งลำหนึ่งลำ แล้วก็ด้านโน้นนะคะ นี่ค่ะ ลำหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ตรงทางเดินนะคะ รู้สึกจะลำเบ้อเร่อเลยนะคะ ซูมให้ดูค่ะค่ะภูเขาที่เห็นอยู่นู่นก็แรงจิตโตโต้นะคะ แล้วก็ฝั่ง North Shore นะคะ
Have a day where he's just suffering. And then the next day he leads out and absolutely dominates rugby. Surely they're not having glasses of champagne in the evening.
ค่ะส่วนด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารจะยาวมาตั้งแต่นู่นนะคะเพื่อนๆ ยาวมาตั้งแต่นู่นนะคะ อยู่ข้างนี่แหละ ข้างตรง Wharf นี่แหละนี่แหละนะคะ ค่ะ ก็จะมีหลาย nationality นะคะ ยาวไปนู่นค่ะ ซึ่งบรรยากาศจะแบบโรแมนติกมากๆนะคะ ถ้าใครต้องการจะมาจัดงานเลี้ยงนะคะ มาทานมาดื่มช่วงหลังเลิกงานนะคะ แต่ว่าเอ่อตอนนี้เขายังไม่เปิดร้านนะคะ ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเห็นเปิดอยู่ด้านโน้นค่ะ อันนี้ ซีกอไฮซีกอ ไฮ นกซีกอค่ะ เขาจะค่อนข้างคุ้นคนค่ะ เพราะว่าเขามาอาศัยกินอาหารกับคนค่ะ เขาก็จะเดินนี่แหละ เวลาคนกินอาหารเขาก็จะแบบมาใกล้ๆ คนก็จะเอาอาหารให้เขา เขาก็เลยไม่บินหนีนะคะคุณผู้ชม ซีกอ ตาสวยจังเลย โอเค คุณผู้ชมเดินต่อไปอีก นี่ร้านอาหารเนี่ย ร้านบาร์เขาเปิดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราชม วิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆคะ นี่คือบรรยากาศของร้านอาหารเลยค่ะ ใครต้องการจะกิน อ่า อันนี้จะเป็นญี่ปุ่นเนาะ รู้สึกว่าจะมีไทยเหมือนกันนะคะ ร้านอาหารไทย อยู่จุดไหนเนาะเนี่ย แต่ราคาแพงแพงคุณผู้ชมค่ะ